สวัสดีครับผม อยู่กันที่บ่อครับ ตอนนี้ก็ เสี่ยหนึ่งก็ กำลังเตรียมรถเลยครับ เอ้าต้อนรับ เจ้าม้าขาว <laughs> ไม่ใช่เจ้าม้าขาวโทษที ต้อนรับเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์อู้เงาวับเลยครับ มาเจอแดดนี่เงาวับเลย ถึงที่หมายแล้วครับ ถึงที่หมายแล้ว
ก็รู้แต่
ฮะ
รู้ยัง
รู้ไหม1.3 ล้าน 3ไม่ป้ายแดง
1.3 ล้าน
นี่ มีลูกชายไหมลุง
ฮะ
มีลูกชายบ่
ครับผม
มีลูกชายไหม
มีดิเรียนป่าไม้
อยาก เหรอ โอ้
จบแล้วจบแล้ว
เอาสักคันไหม
อยากได้เหมือนกันแล้ว
อยากได้ให้ลูกชายเนาะ
เขาป่าไม้อยู่
ฮะ
เขาเรียนป่าไม้
อ๋ออยู่กรมป่าไม้บ่
ครับผม
อ๋อนี่
จบแล้วล่ะ
โอ้โหนี่เจ้าของบ่อครับ เจ้าของบ่อน่าจะให้ขุดใหญ่กันเท่านี้
เราเป็นที่กันแล้วครับก็คุณขึ้นมาหมดเลย
ฮะ
คุยกับหมอนั่นแล้ว
เขาว่าไง
เขาว่าโอเคผมโอเคแล้วล่ะ
ลุงว่าให้ขุดเพิ่มไงนั่นแหละว่าไง
เพิ่ม
ขุดกว้างอีกเหรอ
ไม่ลอกขึ้นมา
อ๋อลอก
ถามเพิ่นเบิ่งถามเพิ่นเบิ่ง
ลอกหน้าดินใช่ไหม
ฟัง วันนี้ยังไม่ต้องไปวัดเด้อ
เออ
เพราะว่าไอ้พวกนั้นนะ
อ๋อ
ที่ว่าคุยเดี๋ยวไอ้เขียนไม่ออกมา
เดี๋ยวคุยกับเจ๊เดี๋ยวคุยกับเจ๊เอา
มายัง
เดี๋ยวแกมาเดี๋ยวแกมา อ่ะเดี๋ยวครับมาดูทีมงานกันทำอะไรบ้าง
จบชีววิทยาคนหนึ่ง ป่าไม้คนหนึ่ง
นี่นะ
เออ
โอ้โห
ตัวเดียวทำทุกอย่าง
ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมง8 โมงแล้ว
เมีย 3-4 เครื่อง
เจ๊จี้มันจะอัดจระบีไว้บ่ไปเอาน้ำมันเมื่อกี้
นี่แหละแถวนี้แม่นหมดเลย
ต้องสั่งไว้วะ
มาหมดเลยคุณสุดเขตตัวคุณ
โอ้นาที ก็รู้อยู
เอ๊ยยังไงเนี่ยไม่อัดจระบีเลย
่
1.3 ล้านเนี่ย
เนี่ย
ที่รู้อยู่หรอก
น้ำออกตัวเนาะ
นั่นนะ วัดน้ำออก โอ้แทงน้ำออกนั่น
แมคโครจะไปยืนฝั่งนู้นแหละแต่ว่า รถดำจะวิ่งเส้นฝั่งนี้
เอ้า
เอาจะลงเหรอ
น้ำออกก็ลุง
ลง
น้ำออกแล้วแทงน้ำออกเลยเนาะ
ลงล่างเหรอ
ใช่
ฮะ
แทงไปก็น้ำออกเลยเนาะ
สองถัง
เออ
ถังละ400นะ
อุ้ยลืมเบิกเงินไปเติมเลยไหม
ลูกรังแล้ว
เนาะ ตอนเย็นเบิกเงินไปเติมดีกว่าไม่ต้อง
เบิกเจ๊แคทแล้ว
นั่นแหละ
ต่ำเกิน
ไหน
เนี่ย
เอาก็จะเอาลงอีกไม่ใช่แค่นี้นะนี่
เอาลงอีก เออ
คุยกับหมอนั่นแล้ว
เอาให้พอได้ปลากินหน่อย
ถูกต้อง เอาลงอีกเป็น
ขุดขยายมานี่แหละนี่ถ้าเป็นไหน
ไม่ตรงนี้น่าจะไม่เป็นนาหรอกผมว่าเต็มพิกัดไปเลย
นะ เออ เออ
จะคุยกับแม่บ้านในเรื่องเจ้าของเขาแหละแต่ผมเป็นแค่สามีเขา
เออ <laughs> เป็นแค่สามีใช่ไหม
ก็นาสมบัติเขาเนาะ
เออสมบัติเมียครับ
สมบัติเมียอาศัยเมียคืนนั้นเกาะละดีสุดเกาะเมีย
เออ นี่ครับ พี่วุฒิเติมน้ำมันมาอย่างนี้ น้ำมันเต็มถังไหมนี่
ได้ยังขับไม่โกยังเลยไหนบอกว่าเสียนุ้ยบอกว่าคนขับแมคโครจะมา
ฮะ
ทำอะไรนะ
โทรถามเจ๊ยังอ่ะ
ทำอะไรหยอดอะไรนะ
อะไรอ่ะ
หยอดอะไรไปในกรอง
ใช่ใช่
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไม่ได้เป็น modify ปั๊มเลย
มาแล้ว มีล่อน้ำมันก่อนไหม
อ๋อล่อ
โอ้ยเขาต้องเติมหัวเชื้อต่อเช้า
โอ้
ก็ใส่อะไรใส่น้ำมันเลย
ฮะ น่าจะเป็นเบนซิน
อ๋อ งั้นไม่จุดระเบิดใช่ไหมเนี่ย อ้าว เออ ตั้งล่อ
เอาไม่ได้
เอา
สายของเธอก็เลย กลับไปดีดไปเหรอ
สายจวดสายจวด
กลับไปดีดไป
ไปเวลารอรถดำไง
ไม่มานะ
ยังมีอารมณ์อีกครับยังมีอารมณ์สุนทรีครับผม ลุงบอกว่าอยากได้ลุงเอาเลย วางไป500,000วาง500,000
ฮะ
วางไป500,000เนี่ย
พูดแจ๋วเลยวะ
ดูดิแต่ง อันนี้มันเป็นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
อันนี้ มาในรถเลยบอกหรือไงเราไปแต่งเอง
อ๋อนี่เท่าแก่จัดเอง ถามเท่าแก่เลยจัดเท่าไหร่
วัดไม่หนุ่มอะไรวะ
ล้านสามครับ
ล้านสาม
เอาบ่
เออ
ไปแต่งเองเลยบ่
ครับ
หรือมาแบบนี้เลย
ผมแต่งเองนี่แหละ เอาวะล่ะ
สุดยอด อยากได้อยู่แล้วมันมีเงินเห็นพี่น้อง
แหมขายหน้าหรอ
เออ
แน่
รักเมีย
ฮะ
เอาสมมติเกาะเมียกินเนี่ย
นี่
เกาะอะไรดีที่สุดเกาะเมียกิน
ขอเมียกินนี่นะ
หน้าเมียมันหน้าข่อยแล้วล่ะ
เออ
หน้าข่อยสุรินทร์ไปแล้ว
อ๋อ
เฮ็ดให้แม่ให้ แต่บ่ได้ไปไก่บ่เทื่อน้องให้น้องเฮ็ดเลี้ยงแม่ไว้โอ้ยบ่ โอ้ เก่งกว่าฟอร์จูเนอร์ ฟอร์จูเนอร์ก็ยังว่าล้านว่าอยู่
ฮะ
แพงกว่าฟอร์จูเนอร์วะ
แพงแพง
โอ้ยอยู่นี่เอามาขับไปยัง
เออ
แม่นมันไม่มีประโยชน์ พูดแต่เลนล้วนๆไหม
ขับเลด ดูไฟ แต่งเลดแต่งไฟ
ไฟเขานี่นะเฮ็ดแนวเดียว เนี่ย
เออ
กำลังเห็นรถคันนี้เลยนี่เนาะ
เพิ่งเห็นใช่ไหมนี่
บ่ได้เอาโทรศัพท์มาสับ
เออถ่ายลุง
ได้ไว้หาลูกชายอยากได้ปะ
นั่นแหละ แจ๋วเลยนะ
แหม
เคยเห็นที่ไหนไหมรถดำแต่ง
กำลังเห็นเลยนี่
รถดำแต่งขนาดนี้เลย
ว่าอีเบิ้งน้ำเฟซอีหมอไอ้ผู้สาวครับอัน
อ๋อสาวดำซิ่งบ่
นั่นแหละสาวดำซิ่งนั่นแหละ
อ๋อดูแต่นั่นบ่
มืออาชีพนำ
อันนี้ต้นตำรับเลยนี่
นี่บอก
เออ
แน่นอน
เน็ตไอดอลเลย
จะได้จีได้ปะ
เออ
โอ้อยากได้แล้วนี่วะ
สุดยอด
ที่ว่าไปซื้อไปอาบยางแห้งหมดแล้ว
นั่นแหละเอามาวิ่งดินนี่สบายเลย
เมื่อถึงบ่ได้วิ่งดินมันก็เทกว่าบ้านก็ได้นี่
นั่นแหละ
โอ้เขาจะวางเขารวยปฏิ
เออ
เขาจะวางเขารวยปฏินี่
เออรวยทำมาหากินนี่กลัวอะไร
ไป MG ก็ยังสิบ่ได้อยู่นี่
เออ
ลูกสาวไปซื้อ MG มาอย่างวะโอ้หมดทาเลย
อ๋อ นี่นะ
870,000น่ะ
โอ้
บอกว่าได้ซื้อปีครับว่าได้ขนฝุ่นขนทรายไหนไปซื้อเอา MG มาขับหมดทาเลยเลย อู้รถเขาเป็นอลังการอย่างนี้
อันนี้นี่น้องแต่งเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ชุดใหญ่
โอ้คันนี้แม่ทุ่มคันนี้เลย
นั่นแหละ
พูดแต่ถังน้ำมันแต่เลวคันนี้เลวทั้งคันเลย
เลด ตอนนี้ก็ ขุดบ่อครับผม เดี๋ยวจะลงลึกไปอีกครับผมลงลึกไปอีก เดี๋ยวมาดูครับ โอ้ยน้ำออกแล้วครับ ถึงดินลูกรังครับ มีน้ำเลยครับ วันนี้ก็ คนขับคนใหม่ครับ คนเดิม คนเดิม เสียหนึ่งขับเองครับ รถแมคโครฮิตาชิครับผม EX 120ครับ ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม ก็มีข้อมูลข่าวสารก็แจ้งกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ก็อยู่กับทีมงานรถดำสวยๆ รถดำสายล่องพิบูล แล้วก็ รถดำซิ่งดินด่วนนะครับนะ กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่ ฮะ กินแล้วบ่
ครับผม
พร้อมสิจวดแล้ววะ
ครับ พร้อมที่จะจวดแล้ว
พร้อมไปจวดแล้วครับ เจ้าร็อกกี้อ้าวทำความสะอาดหน่อยปัดฝุ่นหน่อย เดี๋ยวจะยัก ไม่น้อยหน้าครับตอนนี้ก็เจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์ครับผม ซุปเปอร์เอ็กซ์ก็ยังไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับเปลี่ยนกระจกมาใหม่นะครับ เปลี่ยนกระจกมาใหม่ เอายังข้องใจอยู่ครับลุง
อยากได้ไหมตา
ได้แล้วผมมีเงิน
ตาอยากได้เว้ย
ขายนาเลย
ตาขายหน้า
ขายหน้าเราถามเมียมาก่อน แจ๋วหรือเรากัน
ฮะ
แจ๋ว
เดี๋ยวซื้อลูกชายไหม
เออ
ซื้อลูกชาย
พอเอาโทรศัพท์มาอยู่ส่งลูกไปลูกเบิ้งนี่
งามบ่
มักแน่วะ
มัก
มากกว่าเคยเห็น
พยายามอ้อมสามเที่ยวเลย
นี่นะ
ออม ยางออมซับเดียว ไม่ใช่ได้ขอเมียเลย
โอ้ยขอเมียแล้วทำขออย่าของแล้วขอเมีย
โอ้ย ลุงอยากได้ครับ
ยอดจะบอกไม่เตรียมไฟแดงนี่ดิ เนาะ
ครับ ไฟแดงเลยตัวนี้โอ้ไม่ไฟแดงไฟเหลืองตัวน่ะ
ไฟเหลือง
ไฟเหลือง
ครับ
เดี๋ยวนี้ลงกันดีกว่า โอ้ไฟไหม โอ้ครับ ครับไอ้นี่วะ
คักอ่ะ มักบ่
มักเลยเนาะ
มักก็จัดตัว
แต่จะได้บ่มีเงินเนาะ
นี่บอกให้ขายนาโลด
ขายจะได้เมียไปขาย หัวเมียอะไรหอมคือ
นี่ ไปเร็วนะมั่งกัน
เออ
ดาวหรือปลาไดนี่
เริ่มงานแล้วครับ เที่ยวแรกของวันนี้ครับ น่าจะหมานครับ ประเดิมเจ้าร็อกกี้ครับอินดี้ร็อกกี้สายจวด
รถเรารู้ดีเนาะ
ครับ
เยอะมากเลย โอ้ดีกว่าซื้อมาแม่ดีกว่าซื้อ ไอ้ ฟอร์จูเนอร์ ฟอร์จูเนอร์ขนาดสอง
ครับ มาครับ เดี๋ยวประเดิมเที่ยวแรกครับผม เสี่ยหนึ่งนี่ อัดกระบะเต็มอัตราครับ อ้าว พอ พอ ไป มันๆ ครับ เที่ยวแรกครับ มันๆ เอา สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณ FC รถดั้มซิ่งดินด่วน และก็ FC ดั้มสวยๆ ใจรัก FC ชมรมรถบรรทุกทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณขอบใจที่ยังติดตามรับชมกันตลอดปีตลอดไปครับผม อ่ะ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ